ส่งกันตลอด
โชคดีโชคดีครับผมขอบคุณนะครับ วันนี้จบเรียบร้อย mini นะครับขอบคุณน้องวาวพี่มาด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับผมนี่คนจริงครับ ไม่ต้องคุยเยอะครับผม เดินดูรอบเดียวจบเลย ซื้อสด ไปอยู่โคราชนะครับโอ้โหน้องบีเทิลนะครับ ขอให้พี่ม้าเฮงๆรวยๆนะครับหมานๆโชคดีมีชัยครับผมโอ้โหบวชศึกใหม่มาเจอกันครับผมอุดหนุน MINI Cooper กันไปเลยนะครับ อันนี้โคตรสวยเลยนะครับ บอกเลยเป็นรถศูนย์แท้นะครับผม รถศูนย์มิเลเนียมนะครับรถศูนย์มิเลเนียมนะครับอ๋อสุดยอดสุดยอดเฮงๆรวยๆนะครับรวยแล้วขอให้รวยยิ่งขึ้นไป โชคดีมีชัยหมานๆเฮงๆหมานๆเฮงๆ โอ้โหน่ารักน่ารักสวยๆเลยครับผมนี่บอกแล้วครับ ดูรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับไม่ผิดหวังแน่นอน โอ้โหน่ารักที่เป่งเลย เฮงๆรวยๆนะครับ
รถศูนย์แท้
รถศูนย์แท้นะครับคันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับขอให้มีความสุขกับการใช้รถในทุกๆวัน ทำกิจการงานใดก็ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วรวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะครับโชคดีโชคดีโชคดีนะครับ นี่นะครับผมกู๊ดคาร์รถซิ่งครับ ซื้อขายแลก turn มาได้หมดครับผมยินดียินดียินดีเลย นี่ตอนนี้ก็ยังมีนะครับรถไซส์เล็กๆนะครับผม BO ยาริสนะครับยาริสติดจองมาแล้วนะครับผมแล้วก็มี แจ๊สนะครับแจ๊สเมเนเชนGE นี่ BO อันนี้ก็แต่งเต็มนะครับ แล้วก็สำหรับ Honda Freed นะครับ Honda Freed ตอนนี้สต็อกเรามีทั้งหมด 19 คันนะครับ 19 คันและเดี๋ยววันที่ 1 นะครับ ติดตามได้เข้าอีก 1 คันนะครับ มาเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะผมนี่แต่งให้พร้อมเดิมๆก็มีครับเดิมๆก็มีเดิมๆมีให้ครบหมดนะครับ ลูกค้าชอบแบบไหน ไม่ต้องถามว่ามีสีไหนบ้างนะผมมีทุกสีนะครับถามว่ามีแอร์หลังไหมไม่ต้องถามผมแอร์หลังน่าจะประมาณเกือบ10 คันนะครับตอนนี้ มีทุกแบบทุกสไตล์ครับผมแบบไม่แต่งก็มี นี่เลยแบบไม่แต่งนะครับดูได้ดูได้ ปิดแมสนะครับใส่ป้องกันโควิดไว้ เสียงก็จะอู้ๆหน่อยนิดนึงนี่ครับผม ดูได้เลยเดิมๆครับคันนี้ไมล์ 80,000 โลนะครับแท้นะครับแท้นะครับเช็คศูนย์ได้ ใครที่หารถสวยๆนะครับนี่ก็จัดแบบเดิมๆให้ลูกค้านะครับคันนี้ก็ นี่จัดแบบเดิมๆให้ลูกค้า สีดำแอร์หลังเหมือนกันนะครับ569นะครับไม่แพงครับผม รถการันตีนะครับผมไม่มีชนนะครับไม่มีชนไม่มีติดแก๊สแน่นอนครับผม เราการันตีให้รับประกันให้นะครับนี่ อาณาจักร Honda Freed ครับผมกู๊ดคาร์รถซิ่งมาเลยใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะผมยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าเก่าด้วยนะผมที่บอกให้ อะไร บอกต่อครับผมว่าได้รถดีได้รถเดิมโครงสร้างสวยนะครับแล้วก็บอกต่อให้ลูกค้าท่านใหม่หรือว่าเพื่อนพวกเพื่อนฝูงเข้ามาซื้อขายที่เราครับเราก็ยินดีนะผม นงก็ข้างหลังนะครับผมติดจองอยู่ครับไม่ต้องห่วงครับผมมาหา Freed นี่จบแน่นอนครับ มีทุกสีทุกสีทุกแบบครับผม แบบเดิมๆแบบแต่งนะครับแต่งมากแต่งน้อยได้หมดเต็มระบบนะครับ บอกเราได้เลยนะครับบอกเราได้เลย ได้หมดนะครับไม่ต้องห่วงนี่สีดำ นี่สีดำนะครับ แจ่มเลยนะครับนั่นก็อีกคัน เพียบนะครับ แล้วก็กำลังแต่งอยู่อีกก็อีกเพียบนะครับ หาได้เลยครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับหน้าฟีดก็ขอบคุณนะครับพี่มาแล้วก็น้องวาวด้วยครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้รถในทุกๆวันนะครับผมทำกิจการงานใดก็ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณพี่มาแล้วก็น้องวาวพร้อมกับทีมงาน มะคาครับผมรถซิ่งโคราชด้วยครับผมทีมงานคุณภาพอีกหนึ่งท่านนะครับ เดินดูรถรอบเดียวไม่ต้องคุยเยอะครับผมปิดไปเลย จบสดนะครับ ไม่ต้องคุยเยอะ โอเคสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ